ดกช่อใหญ่ โอ้ดู3ช่อเนี้ย ประมาณ5โล
ดกจัด ให้ลูกมันโตๆเหอะ
นี่ ข้างในทรงพุ่มก็มันก็จะเป็นช่อเอาไว้แต่งหน้าตะกร้า
3 ช่อ 6 โลไง
เนี่ย กิ่งนี้น่าจะห้อยลงมาอย่างนี้ เราต้องแบบมีจินตนาการด้วย
ยังไงนะ
เราต้องดูว่ากิ่งไหนที่ มันจะห้อยลงมาข้างไหนอะ เราก็รับ คำรับมัน จริงมันต้องมีตัวนี้ด้วยนะ กิ่งเนี้ย
มันเหมือนกิ่งอ่อนนะแต่แม่งน่าจะหักง่ายอะ
เพราะมันเป็นกิ่งกระโดงอะ
ทำใจไม่ได้ทุกครั้งที่ตัด
15 บาทเอง25 บาทยังซื้อมาแล้ว
คนรวยงั้น
ได้งามแล้วเห็นไหม เหมือนง่ายนะ
แม่งเซียนจังวะ
<laughs>
ทำเซียนเหมือนเรียนมาหา
อย่างนี้ อย่างนี้
ถึงไหม
อย่างนี้ไม่ถึงว่ะ
หวานเจี๊ยบ
เอากิ่งนี้ กิ่งนี้ถึง
ได้อยู่เนี้ย
ชึก
เอ๊ะโอ้โหเชี่ยมดเยอะว่ะ
ดู
กิ่งเนี้ยพี่ดูดิ
ลำไยบังตาลนะ
นะที่พี่คำอะดูมดอะ ใช่ไหม
ไม่
มาจากไหนวะ
อ๋อมาจากไม้ไผ่
อ๋อ
<laughs>
<laughs> สบายละ
เอามดมาปล่อย อันนี้เป็นรุ่นกรกฎานะครับ
บักเอฟ
ในช่องผมก็จะ ไม่ได้เห็นอัปเดตนะถ้าใคร อยากติดตามผลงานก็ไปชมที่สวนไปชมที่ช่องของบังตาลได้
ชื่อว่า
หรือใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาที่สวนได้เลย ช่องของบังตาล ชื่อว่า บังตาลลำไยคุณภาพ ช่อง YouTube เนาะ
จัดไป นะครับ
ถ้าเป็น Facebook ล่ะ
Facebook ปุ๋ยกิฟฟารีนกับบางตาล
ปุ๋ยกิฟฟารินกับบางตาลนะครับ เพจของน้อง บางตาล เราติดตามผลงานที่ ช่องทางนี้ได้นะครับ
ปีนี้จะรวย ตามมาหาไป
วันนี้ก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับการค้ำนะครับ เนี่ยถ้าทำสูตรสารทั้งใบ4 ครั้งครับ เหนื่อยค้ำลำไยมาก มันดกดกจัด ดกเหนื่อย ใครที่มีปัญหาลำไยไม่ค่อยติดลูกนะครับไม่ค่อยติดเม็ดทำออกดอก ออกดกแล้วนะครับดอกเนี่ยแต่ไม่ค่อยติดลูกอะนะแต่ว่า สูตรสารทางใบของเรา ช่วยให้ติดลูกได้นะครับ ติดลูกดกด้วย
สนใจทักมาเลย
สนใจทักมาหาบางตาลได้ครับ
ไป
เมื่อกี้กิ่ง นู้น เดี๋ยวลอง เต็ม ท่อนก่อนนะ
ฝั่งนี้ไม่ค่อยสูงอ่ะ มันจะมีฝั่งนู้นแล้วที่สูง น้องตัดออกไปเยอะมากเลยนะเนาะความจริงโคตร
เวลาตัดง่ามนะครับเราก็จะตัดเผื่อ ให้ง่ามมันยาวๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมคุณตากล้อง ชัดไหม
สวบเมียเด้อ
ตากล้อง
<laughs> วงสวิง ฝั่งนี้มันดกจังอะ
ช่องไหนนี่เหรอ
แสดงว่ามันยาวไป
ยาวไป
<laughs>
เหมือนจะไม่หนักนะเว้ยไม้
มันยาวไง ยาวไปแล้วก็เอา ออกสักประมาณ ตรงนี้ นะ โอเค กิ่งไหนเมื่อกี้กิ่งนี้
นี่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ จริงๆมันไม่ใหญ่ดีกว่า
กิ่งนี้ปะ
นี่ไหม นี่ไหม หรือว่าบนอีก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ทุกรู้ไหม
นั่นแหละเทียบเลย โอเค ต้องดันแรงก็ได้ แล้วก็กิ่งนี้ กิ่งนี้เดี๋ยว อันนี้
ต้นเดียวหมดเลย
ต้นเดียวหมดกอง
อันสั้นๆก็ต้นเล็กไง
เหนื่อยค้ำยังดีกว่าไม่เหนื่อยใช่ไหม
ใช่ แต่เหนื่อยทุกปีแหละ
ใช่พอปีกันก่อนไม่เคยเหนื่อยเลยฮะ
ไม่มีลำไยให้ค้ำใช่ไหม มีแต่ต้นอ่ะไม่มีลูกอ่ะ อย่างนี้
แม่งพร้อมแบะเลยนะเว้ยเนาะถ้ามันหนักนะ จริง
ง่ามมัน เราเอาแค่แบบ ตึงๆมือก่อน
ครับ
เพราะว่าเราต้องให้มันเหมือนกับว่าให้กิ่งมันให้ตัวได้ ใช่
รู้เรื่อง
เพราะว่ามันจะเป็นแค่ตัวรับน้ำหนัก
มันเหมือนเป็นกิ่งกาฝากนะ ดูดีมันขึ้นอ่ะ
มันอย่างนี้แหละถ้าโดนตัดกระโดงกลางใช่ไหม มันก็จะขึ้นเป็น กิ่งกระโดง
ไหนเสีย
โอเคนะครับก็ฝากติดตามผลงาน สวนลำไยบังตาลด้วยนี่เจ้าของสวน
บังยัง
บัง <laughs> ติดตามที่ช่องบังตาลได้นะครับ ช่อง YouTube ก็มี เดี๋ยวผมก็จะ ลาไปกับบรรยากาศวันนี้นะครับ ฝนตกใกล้ตกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะครับไปแล้วบ๊ายบาย ไปค้ำต่อ
ลุย